สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Be My Route นะครับ อยู่กับผมบอมเช่นเดิมนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่า overall เนาะ ก็คือว่าไปกางเต็นท์ที่คลองมะเดื่อนะครับ นครนายกหรือเปล่านะ ผมไม่เคยไป เพราะว่าทริปเนี้ยน้องเจนเป็นคนจัดนะครับ ก็ใครเคยไปคลองมะเดื่อบ้างครับ เป็นไง สวยไหม พวกน้องๆ น้องเจน น้องแชมป์ แล้วก็มาร์คนะครับสามคนเนี้ยเขาไปมาแล้วรอบนึง เออเขาก็เลยแบบเอาข้อมูลมาเฮ้ยพี่สวยมากน่าไปนะ ไม่รู้ว่าเจนแชมป์นะครับ มันเอาเราไปเชื่อหรือเปล่านะคลองมะเดื่อนะ เออ แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ เราหารถที่เหมาะสมกับการลุยผ่านลำธาร เออ ไม่ว่าจะครึ่งแข้งสูงกว่านั้นก็แล้วได้ เราพร้อม เราพร้อมนะครับ เรามีรถที่มันสามารถบุกตะลุยได้ตามที่เขาเล่าไว้นะครับ ตามที่ไอเจแชมป์มันเล่าไว้นะ เราพร้อม เราพร้อมมากนะครับ รถที่เราจะพาไปนั้นก็คือ นี่ฮะ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ รถคันนี้นะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากเซลล์น้ำเตยนะครับ ที่เขาอนุญาตให้เรานะครับ ยืมเจ้าลูกรักน้องเล็กนะครับของเขานะครับ ก็คือเซลล์น้ำเตยนั่นเองนะให้ยืม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไปทริปคลองมะเดื่อนั่นเองนะฮะ ต้องขอบคุณเซลล์น้ำเตยมากๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นเพจให้ตรงนี้ใครสนใจ Yamaha Big Bike นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เซลล์น้ำเตยได้เลยครับผม ไปไปกันต่อ รถคันนี้นะพิกัดตามชื่อรุ่นมาเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับ ยางหนามหน้าและหลังนะครับ นี่ครับคือสัมภาระที่ผมขนไปกางเต็นท์ที่คลองมะเดื่อนะครับ นี่มีอะไรของสัมภาระทุกอย่างอยู่ในนี้ เสื้อกันฝนนะครับ แล้วก็ อ่าเก้าอี้อ่าเก้าอี้เสร็จแล้วนี่ก็คือเต็นท์ของผมนะครับมัดอยู่ในแพ็กเกจเดียว ส่วนอันนี้คืออะไรนี่ อันนี้คือที่คลุมกระเป๋านะครับกันฝนอีกทีหนึ่งเออ พร้อมพร้อม เรามีนัดเจอกับทุกคนนะครับที่ปั๊มปตทรามอินทรานะครับ ไปเราไปเจอทุกคนกันเถอะ เป็นไงซุ้มเสียงของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะอ่าครับเราต้องไม่ลืมนะครับ ขอพรทุกครั้งนะครับขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่ดีนะครับขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับกลับบ้านอย่างปลอดภัยเช่นเคยครับ ลูกวันนี้พ่อฝากชีวิตด้วยนะสองวันบาย Let's go นี้เรามี ดับเบิลยู อาร์ แล้วนะครับกึ่งวิบาก หลุมเนินเหรอ เออ ไม่ต้องเบรกเลยไปเลย ลูดได้นะครับ นี่ ผมไม่เบรกเลยนะ ใส่ลูกระนาดนะครับ เอ๊ะ ไปเลย เร่งใส่ด้วย เออ <laughs> แต่เบานิดนึงฮะ เมื่อกี้รู้สึกว่าของจะเด้ง เออ อ่าทุกคน เราถึงปั๊มที่นัดไว้แล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันด้วยแล้วก็ เหมือนจะต้องมัดของใหม่นะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า balance มันไม่ได้นะครับ ขี่ขี่ไปของมันจะ มันจะร่วงนะครับแล้วมันจะเป็นอันตรายในการขับขี่นะเออไปไป เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน คันนี้นะครับหนามเตยบอกว่าเติมโซฮอลเก้าห้าแบบรถบิ๊กไบค์ทั่วไปเลยนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดลิตรนะ เออเดี๋ยวเราลองดูกันตอนนี้เหลือ ขีดเดียว โอเคตอนนี้เนี่ยเต็มถังเรา ห้าลิตรนะครับห้าลิตรสองร้อยสิบบาท รถคันนี้นะ เจนแชมป์มันไม่รู้นะว่าผมจะเอา ดับเบิลยู อาร์ มานะ เออ ผมบอกเซอร์ไพรส์เออเดี๋ยวรอลุ้นกันเองนะเอารถยืมรถใครมาเอาอะไรยังไงมาไม่บอกนะครับผมอ่ะ เออเซอร์ไพรส์น้องๆ อันนี้ครับสวัสดีครับ
รถเราเข้าพวกมากที่สุดเลย
<laughs>
ของอะไรนะของช่างเหรอ
อะไร
แล้วของใครเนี่ย
ของนำเตย
ของอะไรเอ้ยของเราเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
ได้เวลาออกเดินทางกันทุกคน สามคันนะฮะ เวฟสอง ดับเบิลยู อาร์ ร้อยห้าห้าอีกหนึ่งนะ <laughs> ที่ผมบอกว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีมัดใช่ไหมใช่เราต้องเปลี่ยนด้วยครับเพราะว่า กระเป๋าละลายครับกระเป๋าแม่งละลายไอ้ เลยกลายเป็นว่า นะนี่เห็นไหม นี่ละลาย ละลายเลยนะครับผมที่ผมกันไว้แล้วผมคิดอยู่แล้วว่าแบบเออซื้อที่กันมาดีไหมก็ซื้อมาแล้วนะแต่เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ ก็เลยอ่ะแผนสอง คือสะพาย อึ๊บเออแต่หนักชิบหาย แต่หนักชิบหาย เออแต่สะพายได้เราอยากไปเที่ยวนะครับ ท่าไหนเราก็ต้องไป ไปเช็ค เอ้ย let's go และรถคันนี้ดีด้วยนะ ป้ายทะเบียนไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีไฟท้ายไม่ติดไอ้ ครบเซตเลย <laughs> โชคดีว่าไฟหน้ายังติดอยู่ <laughs> เออเราจะแวะร้านป้านะฮะ เออมาอีกแล้ว ไม่มีอะไรกินเลย เนี่ยทุกคนตอนสมัยเรามา นครนายกนะฮะด้วยศูนย์เก้าเรามาแวะตรงนี้ เออแวะกินข้าวร้านป้าแต่วันนี้ของหมดนะ ก็คือไอ้แชมป์ก็พูดทางขวาคือประมาณเกือบ สามรอบสี่รอบอยู่แล้วอ่ะ <laughs> มันไม่เอะใจเลยอ่ะ <laughs> ว่าเราอยู่ฝั่งนี้อ่ะ <laughs> นู่นใช่ไหมนู่นน่ะปลายนู่นน่ะเขาใหญ่นะ เฮ้ยหมวกน้องใหม่เท่นะเออเพิ่งเห็นด้านหน้าใส่แว่นดิ อันนั้นเออ <laughs> นี่ไงเบิร์ดแคมป์ที่เขาบอกอ่ะ เออ <laughs> เออชุบชุบ <laughs> เฮ้ยแต่ก็สั่นอยู่นะเออแต่ก็เออง่ายกว่าเยอะแหละ <laughs> ตรงไปเรื่อยๆใช่ปะ ไม่มีทางไหน <laughs> อันนี้คลองเล็กๆนี่นับเป็นคลองปะเนี่ย เนี่ยไม่เนี่ยที่กำลังเจอเนี่ยนี่คลอง นี่คลองหนึ่งเหรอ เดี๋ยวจอดเหรอ <laughs> โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไปไปไปกระเป๋าจะร่วงกระเป๋าจะร่วง เออ ไม่รู้ไม่เคยมา โอ้ อืม ดอกเมื่อกี้สถานไข่ใช่ ว้า เออ เฮ้ยลึกว่ะ ยังเด็กอยู่ใช่ไหม เออ โอ้ย นี่ครับเราถึงคลองหนึ่งแล้วไหวบ่นั่น ไอ้ มันมันเป็นทางอะไรทางปูนเหรอ มันเป็นปูนใช่ไหมมันไม่ได้เป็น มันไปพี่ว่าไปไปได้แต่ถ้าพี่ไปได้แล้วเราจะไปได้เหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้ต้องไปไปถ้าจะไปอ่ะไปเองคนเดียวไปไม่ได้เดี๋ยวรถทับ ลองเดินดูก่อนค่ะ ถ้าว่าไปได้แล้วค่อยไป
แสดงว่าแสดงว่าคลองคลองสองคลองสามนี่คือหนักหนักกว่านี้นะ
ลองเดินดูก่อนค่ะเพราะว่าป้า
ไม่แต่รถมันเบาไงกูไม่เคยไปไง
ไปไปเรื่อยๆได้
เอาไง
ปล่อยให้รถยนต์เข้าไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไปวัดก่อน
เดี๋ยวต้องดูก่อนอย่าประมาท
ไม่ไม่ได้ได้อยู่แล้วเราดูแค่ว่าเชื่อหรือเปล่า
เดี๋ยวดู รถพี่เขาก่อน
ไม่ไม่ไม่ ไอ้ไอ้ความสูงมันถ้ามันไม่ได้ติดทะเลแต่น้ำมันเชี่ยวแต่น้ำมันเชี่ยว
เออ น้ำเชี่ยวมากดูดิไอ้เหี้ยท้ายจะ เอาไงเอาแชมป์ไปก่อนไหมหรือ เพราะยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วโดน
มันต้องไปอยู่แล้ว
เออ
มันต้องไปอยู่แล้ว
ใจเย็นใจเย็นแชมป์รอก่อนรอก่อน
ก็จะรีบจังเว้ย
เขาให้เราช่วยกันเข็นต้องเปียกแล้วแหละไม่ต้องห่วง เออ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พวกของ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งหรือแจ้งเตือนไว้ เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆหรือไปทริปที่ไหน ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในการรับชม และฝากกด Like กดแชร์ในทุกๆคลิป กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมบอม bmileroute ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ